กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์กับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 11 ธันวาคม 2567 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วเลขที่ออกคือ 735 457 3 ตัวบนออก 457 2 ตัวบนออก 57 ส่วนเลขล่าง 2 ตัวออก 54 นะคะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเลข 6 ตัว 2 ตัวล่างจะเป็น 73 นะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 9 และรอง 2 นะคะ ในกลุ่มเลข 4 ตัวและเลข 6 ตัวหลุดนะคะ หลุดหมดค่ะ ในส่วนของตัวเจาะก็หลุดเช่นกันนะคะ ซึ่งทางช่องเองก็ต้องยอมรับค่ะว่าหลุดมา 2 งวดแล้วนะคะ แต่อย่างที่แอดบอกนะคะ ตัวเลขต้องมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ยังไงต้องขออภัย FC ด้วยนะคะ ที่งวดที่แล้วหลุดนะคะ แต่ก็หวังว่างวดนี้ตัวเลขที่แอดจับให้น่าจะกลับมาเดินดีอีกครั้งนะคะ แต่ยังไงก็ฝากให้ FC ยังส่งให้กำลังใจแอดเหมือนเดิมนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปเกี่ยวกับแนวทางของหวยลาวพัฒนาในงวดต่อไปนะคะ เรามารุ้นกันใหม่นะคะสำหรับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 11 ธันวาคม 2567 เลขเด่นวันนี้ เด่น 7 รอง 9 ตัวเจาะ 7 1 7 4 7 6 7 7 7 8 7 9 8 9 9 4 9 5 และ 9 6 ชุด 3 ตัว 7 7 1 2 9 4 8 7 9 และ 3 7 4 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบ ปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ